เริ่มนะครับทุ่งเศรษฐีสีขาว สีแม่พรทิพย์ สีออก เทาเขียวเขียว เทาน้ำเงินนะเรียกสียากมาก โอ้โห โอ้ตัดสินฝั่งนี้วิรยุทธ์ บุญอ้อมนะครับฝั่งโน้นทศพลเมืองนาเรืองนาราช เข้าเมื่อกี้เข้าเมื่อกี้เข้า เบอร์อะไรกันเนี่ย อ้าวเผลอแป๊บเดียวเข้าแล้วนะ มองไม่ทันเลย แม่พรทิพย์ขึ้นนำเร็วอีกแล้ว เบอร์อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้นี้ เมธาแก้วเขียว สุรเดชตาทิพย์ มาให้ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ออกมาซ้าย เมธาเปลี่ยนออกขวาไม่ถึงขัตติยะกรมพันธ์ ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ ต่อไปแต่ไม่ทันครับขัตติยะ ขัตติยะกรมพันธ์ออกมา ไปที่ พฤหัส เอาจิ้มคืนหลังเลย ธีรพัฒน์ให้เมธา เมธาเปิดติดครับแม่ตรงนี้ คู่ที่18เอาออกไปตรงนี้มาโดนกองหลัง สกัดออกได้ครับอาธานนท์ เสือสูงเนิน เมธาเก้าเขียวทุ่มครับตรงนี้ เมธาทุ่มให้ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ ขอออกซ้ายมาให้กับเมธาเปลี่ยนออกขวาไปให้ขัตติยะกรมพันธ์ ขัตติยะพลิกออกขวา ธีรพัฒน์แตะมาโอ้โหตรงนี้ กองหลังสกัดยาวเลยครับแม่บ้านทุ่งเศรษฐีหมายเลข4ขัตติยะเปลี่ยนแล้วออกซ้ายมาให้เมธาแก้วเขียว เมธาขึ้นหลังให้สุรเดชตาทิพย์ อีกครั้งหนึ่งให้เมธา สุรเดช สายมาให้เมธา เมธาตามมา อย่างบังไว้ได้ครับ แต่เปล่าผู้สินให้ ฟรีคิกเป็นของทางฝั่งทีมแม่พรทิพย์ ผู้จัดการทีมนี่โปรโมเตอร์จัดบอลด้วยนะครับนี่แม่พรทิพย์ มาจากประเทศออสเตรเลีย เอา ธีรพัฒน์บอลมาโอ้ตามทันไหมไม่ทันแม่ประตู ล็อกไว้ได้ก่อนครับเอกสิทธิ์ พิมพ์พมร เอา ผ่านมาตรงนี้ วัชศักดิ์ปานดิน อยู่หลังมา ซ้ายมา อยู่หลัง ขัตติยะโกพันธ์ จ่ายซ้ายก้อยเข้ามาเกี่ยวเมื่อทันไหมตรงนี้ ยังไม่ออกขัตติยะเกี่ยวไม่อยู่ครับตรงนี้โดน โชกมาได้ครับโดยธนูศักดิ์จังสอน ธนูศักดิ์สั่งสอน ออกไปครับตรงนี้ 0-0 1-0ทีมแม่พรทิพย์นำอยู่ครับ
บอกพันไว้เลยว่าจะเข้ามั่งไม่ได้ เจ๊ก็รายงานว่าเราไม่เข้าเอาที่แล้วเข้ายังบอกไม่เข้า
เอาไม่ผ่าน โดนดักไว้ได้ครับ
ที่แล้ววันเสาร์ที่แล้วที่ตั้ม
ทุ่งเศรษฐี
มันก็บอกพงพันไม่เข้า ก็พี่บอกว่ามันนั่งกับพี่มันนั่งกับพงพันแท้ๆตอนที่พงพันคุยก็พงพันหายไปพักมันยังไม่เข้า
คือ
พี่บอกพงพันไว้ก่อนว่าพรุ่งนี้
คู่ที่18เหลืออีก4คู่ ทีมที่ชนะไปแล้วรอจับฉลากเข้ารอบ16ด้วยนะครับ ว่าจะไปเจอกับใคร ตามทันไหมเมธาแก้วเขียวไม่ทันครับตรงนี้ บอลทุ่มของทางฝั่งบ้านทุ่งเศรษฐี ทุ่มกลางไปเมธาเก็บบอลได้ครับ เมธาแก้วเขียว เข้ากลางให้ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ธีรพัฒน์ จ่ายย้อนกลับไปให้สุรเดชตาทิพย์ สุรเดชมา ให้พฤหัสธรรมรัตน์ ธีรพัฒน์ ย้อนกลับมา ต่อไปที่ธีรพัฒน์เปิดออกมา ขวาเข้ากลางมา ให้กับพลวัฒน์ร่วมพรหม พลวัฒน์ร่วมพรหมเข้ากลางมาจับไม่อยู่ครับเลย พฤหัสธรรมรัตน์ บอลหลุดไปถึงผู้รักษาประตู หมายเลข54ธีรพัฒน์แม่เข้าทางเลยครับซ้าย โดนดักไว้ได้ครับตรงนี้ โอ้โห โอ้โหนี่เจ้าโอ้สวยงามนะครับเล่นกันสองคน โอ้โห หมายเลข14พลวัฒน์ร่วมพรหมให้น้ำหนักกันดีมาก 2-0 ลูกแรกไม่รู้เบอร์อะไรยิง น้ำหนัก2เท่าของทางฝั่ง ธีรพัฒน์โดนเข้าขวา แล้วมาทางซ้าย เมธาแก้วเขียว สุเดชออกซ้ายไหม เบอร์อะไรออกได้เลย
ครับเดี๋ยวก่อนครับ
ตวัดเปิดออกขวาติดครับตรงนี้ บอลทุ่มของแม่พรทิพย์ครับ ขัตติยะพรหมพันธ์จะทุ่มลูกนี้ขึ้นมา ขัตติยะ ให้ธีรพัฒน์แต่มาโอ้โหเลย ธีรพัฒน์เปิดติดครับแม่ตรงนี้ พลิกหนีหลอกไปได้ครับตรงนี้เกี่ยวมาอีกที ยังได้อยู่ครับเมธาเติมมาทางกาบซ้าย เมธาให้เข้ากลางมาโดนตัดได้ครับลูกนี้บาทุ่งเศรษฐีเปิดติดนิดนึงยังได้อยู่ครับ เปิดไกลไปแม่มนตรีอวมสถิต โดนเมธากลับได้จ่ายออกขวาไปให้กับขัตติยะครมพันธ์ ขัตติยะอีกครั้งหนึ่ง เกี่ยวซ้ายมาให้กับเมธาแก้วเขียว พอเข้ากลางมาให้กับธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ สายทะลุช่องมาให้เมธาได้ครับเมธาจ่ายย้อนกลับมา แต่ ธีรพลทีมสูงเนินเปิดแหมหมายเลข15มี2คน ผู้รักษาประตูเอกสิทธิ์พิมพ์พมร แต่จุดพูดเปิดออกไปครับตรงนี้ คู่ต่อไป LNFC LSN พบกับเขียวรถยกเตรียมตัว ธีรพัฒน์ตามมา แต่ไป ธีรพัฒน์โอ้โหลูกนี้ยังได้อยู่ครับ โดนกองหลังสกัดออกมาได้ครับโดยธนูศักดิ์ สั่งสอน เรียกใครได้เลยเรียกเพื่อนได้เลย เปลี่ยนตรงนี้ออกตรงไหนก็ได้ เปลี่ยนบริเวณนี้ มนตรีโอมสถิตอีกครับ เอาลูกนี้ วัชรศักดิ์ปานนินแม่ โยกเข้ากลางเลย วัชรศักดิ์ปานนินหูยิงแม่ลูกนี้ สาวตู้ ติดวับเปิดบังไว้ได้ครับตรงนี้ ธนาโนนเสือสูงเนิน จ่ายมา
คู่ต่อไปนะครับเขียวรถยกกับ LSN นะครับแต่งตัวได้เลยนะครับพอหมดเวลาแล้วเดินลงสนามเลยนะครับผม LSN ใบรายชื่อนะครับที่ให้ไปแก้ไขให้มาคืนด้วยนะครับ LSN นะครับเอาใบรายชื่อมาคืนด้วยนะครับ
เบอร์อะไรออกเรียกเพื่อนได้เลย ธีรพัฒน์จ่ายมาหมายเลข19โอ้โห ไม่ได้ใส่เบอร์มาให้ธีรพัฒน์ได้ครั้งโยกเข้าซ้ายยิงด้วยซ้ายข้ามคานครับ
โอ้ครับลงของโอมลงของโดนเลยโอม ลงของเลยเร็ว
ค
หายไปลูกแล้ว
ลองหรือแม่น้ำ
ของครับของส่วนมากครับผม
คลอง อ๋อเฮ้ยน้ำไหลน้ำไหลไหม
ไหลครับ
แล้วบอลก็ต้องไหลด้วยเลย
ครับเดี๋ยวมีแลบอยู่ข้างล่างครับ
<laughs>
ตกไม่ตกโอ้โหขอบคุณคุณโต้งครับโอ้โหวิ่งไวมากเลย เกือบได้ว่ายน้ำไปหาปลาอีกรอบ
นี่แหละความเข้มแข็งของทีมงานครับ ความสำคัญมีหมดนะครับทุกฝ่าย
แต่จะงานนี้จะสำเร็จได้คือคนเดียวมันทำไม่ได้ครับมันต้องเป็นทีมงานครับ
โอ้โห ตั้งแต่ ทีมงานเก็บฟุตบอลตั้งเต็นท์ทำสนามอสม.ตรวจคัดกรองทีมฟุตบอลผู้จัดการทีม คนดู ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ทั้งหมด เอาตรงนี้ โดดแย่งมาได้ครับตรงนี้ สายมาที่ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ ธีรพัฒน์จ่ายช่องว่างชอบมากต่อคืนมาธีรพัฒน์ไม่ทันครับ ขอบคุณทีมงานอสมด้วยนะครับหมู่หนึ่ง หมู่สอง เอาตวัดมากลางลูกบอลลูกกระฉกมาหาธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ ธีรพัฒน์ปล่อยขึ้นบล็อก ยังได้อยู่ที่เมธา ขอคืนมา โอ้กรวัฒน์ร่วมพรหม19โอ้โหบอลหลุดมาถึงธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ ยิงด้วยซ้ายเข้าไหม โอ้โห 3-0นะ ลูกแรกไม่รู้เบอร์อะไร
ร้านมันไม่ได้เก็บไว้ให้ไง เราไปหน้าสองช่วยอันดับหนึ่ง มาทำแล้วติดสติ๊กเกอร์อยู่ร้านต้องว่าเนี่ย พอแก้ ช่วย
งานหนัก3เท่า ออกมาตรงนี้บอลออกไปครับ ครับก็
จบเวลาการแข่งขันครับเป็นแม่พรทิพย์ชนะไป
3
3-0ครับ